สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูจริยานำพาใน รายวิชาการงานอาชีพเรื่อง นะคะหนูดูแลผักสวนครัวนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนนั้นปลูกผักสวนครัวกันค่ะนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราเริ่มเรียนกันเลยนะ หนูปลูกผักสวนครัวนี้เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะ นักเรียนคะจากรูปนี้นักเรียนนะคะพอจะเคยเห็นบ้างหรือไม่นะคะนั่นก็คือมีแปลงผักใช่ไหมคะนะคะมี เด็กนักเรียนนะคะแล้วก็มีผู้ปกครองนะคะ ช่วยกันทำแปลงผักนะคะการปลูกผักสวนครัวมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ดูกันนะคะก่อนอื่นค่ะเรามารู้จักประเภทของผักสวนครัวกันเลยนะคะ ประเภทที่ใช้ใบและลำต้นนะคะได้แก่ผักชีผักกาดขาวนะคะ ใช้ผลหรือฝักนะคะเรามาแยกกันค่ะเป็นมะเขือเทศหรือถั่วฝักยาวนะคะ ใช้หัวหรือรากนะคะ เช่น กระเทียมมันฝรั่งนะคะ ใช้ดอกนะคะเช่นบรอกโคลีแล้วก็กระหล่ำปลีนะคะ ต่อไปค่ะการปลูกผักสวนครัวนั้นนะคะ อาจจะมีการขยายพันธุ์ผักสวนครัวได้ดังนี้ค่ะ การเพาะเมล็ดนะคะ ข้อดีคือ ได้ผลผลิต มากนะคะแล้วก็ปลูกง่ายค่ะ ข้อเสียค่ะ ใช้เมล็ดพันธุ์จำนวนมากนะคะและมีโอกาสอาจจะกลายพันธุ์ได้นั่นเองนะคะ การแยกหน่อค่ะ การแยกหน่อนั้นก็คือ เราต้องไปขุดหน่อนะคะเช่นนะคะหน่ออะไรบ้างคะนักเรียน เช่นหน่อกล้วยนะคะ นะ ข้อดีคือไม่กลายพันธุ์ค่ะนักเรียนนะคะ ข้อเสียคือได้ผลผลิตน้อยปลูกหลายขั้นตอนค่ะ การตอนกิ่งค่ะ นะคะการตอนกิ่ง นะคะ ข้อดีคือใช้วัสดุและเครื่องมือน้อย ไม่กลายพันธุ์ ข้อเสียคือ ต้นใหม่ค่ะที่เราตอนไปจะไม่มีรากแก้วเหมือนกับที่เราเพาะเมล็ดนะคะนักเรียน รากมันจะไม่ลงถึง ดินนะคะแล้วก็ ไม่ฝังยาวลึกลงไปในดิน นะคะมีแต่รากที่เราไปปลูกใหม่จะแผ่ขยายนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูวิดีโอนะคะในการ ทบทวนความเข้าใจนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนะคะเมื่อเราได้ต้นมะนาวที่ ได้จากการตอนกิ่งแล้วนะคะนั่นคือขั้นตอนต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะเรามารู้จักเครื่องมือเกษตรค่ะ เครื่องมือที่ใช้เกี่ยวกับงานดินค่ะมีอะไรบ้างนะคะนักเรียนเคยรู้จักไหมคะอันนี้ก็คือ จอบนั่นเองนะคะ ขุดดินและหญ้านะคะถากหญ้านะคะ ต่อไปค่ะ ขุดหลุมและตักปุ๋ยนะคะ ต่อไปค่ะ ตักดินและตักปุ๋ย ก็คือพลั่วนั่นเอง เมื่อกี้ขุดหลุมและตักปุ๋ยก็คือเสียมนะคะนักเรียน นะคะ ต่อไป คราดค่ะไว้สำหรับคราดหญ้านั่นเอง ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ปลูกกันบ้างค่ะอันดับแรกนะคะก็คือช้อนปลูกค่ะ ใช้ขุดหลุมปลูกและย้ายต้นกล้านะคะนักเรียน ส้มพรวนค่ะ แน่นอนค่ะชื่อว่าพรวนคือพรวนดินนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะบุ้งกีค่ะใช้ขนย้ายดินและปุ๋ยนะคะ นี่คือเครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับงานดินค่ะ ต่อไปเครื่องมือที่เกี่ยวกับงานพืชบ้างนะคะ อันดับแรกเลย กรรไกรตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้าและตัดแต่งต้นไม้นะคะ อย่างนี้หน้าตาอย่างนี้เด็กเคยรู้จักไหมคะต่อไปกรรไกรตัดกิ่งค่ะ ตัดแต่งกิ่งไม้ขนาดเล็กนั่นเอง นะคะต่อไปมีดดายหญ้าค่ะ นะคะดายหญ้าและฟันกิ่งไม้ขนาดใหญ่ ต่อไป สายยางรดน้ำต้นไม้นะคะที่มีขนาดใหญ่นั่นเองถ้าขนาดเล็กๆเราก็ใช้แค่ถังน้ำนะคะ หรือว่าใส่บัวเล็กๆไปรดก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นต้นขนาดใหญ่ต้องใช้สายยางรดน้ำนะคะ บัวรดน้ำ รดน้ำต้นกล้าและต้นไม้ขนาดเล็กนั่นเองนะคะ วิธีการเก็บรักษาค่ะนักเรียนดูนะคะว่ามีการเก็บรักษาเครื่องมือต่างๆไว้อย่างไรนะคะ และทำไมถึงเราต้องเก็บรักษา เพราะ นะคะเราจะสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆนั้นได้นานยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปมาดูค่ะวิธีการ ดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆอันดับแรกเลยมันเลอะเทอะเราต้องล้างน้ำแล้วเช็ดด้วยผ้าแห้งนะคะ ต่อไปทาน้ำมันกันสนิมบนเครื่องมือที่ทำจากโลหะค่ะ นะคะ แยกประเภทเครื่องมือแล้วจัดเก็บให้เรียบร้อย นะคะ ขั้นตอนการปลูกผักสวนครัวบ้างค่ะ อันดับแรกเลยค่ะกำจัดวัชพืช และเตรียมดิน กำจัดวัชพืชก็ใช้ กรรไกรนะคะ ตกแต่ง นะคะแล้วก็เตรียมดินก็ใช้จอบนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็ใช้ช้อนปลูกย้ายต้นกล้า ค่ะ และก็ รดน้ำนะคะด้วยบัวรดน้ำ นะคะ เช้าเย็นสุดและระหว่างนั้นเราต้องมีการใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อให้ผักของเรานั้นเจริญงอกงามนะคะ และสุดท้ายก็คือใช้มีดกรรไกรตัดกิ่งเก็บเกี่ยวผลนั่นเองนะคะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะนะคะการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนปลูกผักโดยใช้แผงไข่กันค่ะนะคะ นะดูนะคะใช้แผงไข่มาใส่ดินปลูกต้นไม้ในแผงไข่ทำอย่างไรบ้างนะคะ นะเศษผักเศษผลไม้เศษอาหารที่เรานะคะ สามารถนำไปทำเป็น ปุ๋ยนะคะให้ไป ย่อยสลายในดินนะคะ แล้วก็ใช้น้ำหมักชีวภาพนะคะราดลงไปนะคะก็จะได้ เศษผักเศษผลไม้เศษอาหารกากน้ำตาลนะคะใส่กากน้ำตาลลงไปด้วยนะคะหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะแล้วเราก็ใช้วิธีการหมักในถังนะคะ เราก็จะใช้น้ำหมักชีวภาพนี้นะคะเป็นการ ฉีดนะคะ ให้ต้นไม้ของเรานะคะ แล้วก็ เพื่อที่จะ ป้องกันแมลงนะคะ จนสุดท้ายแล้วต้นไม้ของเรานั้นก็ออกผลผลิตนะคะให้เราเก็บมารับประทานได้นะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ตัวอย่างการปลูกผักบุ้งจีนค่ะเรามาดูกันค่ะเตรียมแปลงผัก เตรียมแปลงปลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการยกร่องขึ้นมานะคะ ต่อไป ยกร่องเสร็จก็ทำเป็นหลุมขุดหลุมนะคะ ต่อไปก็จะมีการย้ายต้นกล้านะคะ ย้ายต้นกล้านะคะ ก่อนที่จะมีต้นกล้าเราก็ต้องไปเพาะไว้นะคะ ต่อไปค่ะ รดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะรดน้ำก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะนักเรียนนะคะตอนเที่ยงห้ามรดเนื่องจากตอนเที่ยงนั้นแดดกันร้อนนะคะมา ต้นไม้นะคะเมื่อได้รับแสงแดดมากๆนะคะแล้วก็โดนน้ำที่เรารดไปเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้เจริญเติบโตนะคะกลายเป็นว่าเหี่ยวหรืออาจจะตายได้นะคะฉะนั้นรดน้ำนั้นต้องรดตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ต่อไปค่ะ การเก็บเกี่ยวนั่นเองสุดท้ายแล้วเมื่อเราดูแลเสร็จต้นไม้ก็จะโตให้เราเก็บเกี่ยวได้นะคะ ประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวนะคะ อันดับแรกเลยคือฝึกทักษะการทำงานนะคะฝึกการใช้เครื่องมือเกษตรนะคะและสุดท้ายก็คือสร้างรายได้และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสามารถนำไป ทำอาหารรับประทานเพราะเป็นผักที่เราปลูกเองแน่นอนปลอดสารพิษใช่ไหมคะ เรากินเข้าไปก็ทำให้ยังไงคะร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเอง ที่สำคัญนะคะสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่นั้นประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะคะ สำหรับ นะคะ การเรียนการสอนใน รายวิชาการงานอาชีพนะคะ ในหน่วยที่ 4 เรื่องหนูปลูกผักสวนครัวนั้นก็ได้จบลงแล้วนะคะคุณครูหวังว่านักเรียน คงสามารถ ทำใบงานที่คุณครูให้นักเรียนไปได้แล้วขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำใบงานนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ